สวัสดีค่ะ <laughs> พ้อกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้แม่ต้อยสิพาไปเฮ็ดอิหยังไปเบิ่งอิหยังไปชมอิหยังเนาะค่ะก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้เราสิไปเฮ็ดหยังอีกแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลังจาก หลังจากภารกิจของแม่ต้อยมื้อนี้แม่ต้อยก็สิให้ไปเบิ่งว่าแม่ต้อยสิเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะ เราก็สิมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าแม่ต้อยเฮ็ดหยังอีกเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นผ้า ผ้าน้องเนาะค่ะ ที่แม่ต้อยซักเนาะค่ะ ซัก มื้อนี้มีแต่ชุดงามๆ
แหเงินค่าซักผ้า
จ้า นี่ก็สิเป็นชุด อีกชุดหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ชุดนี้ชุดสีเหลืองค่ะ ชุดสีเหลืองงามค่ะ แล้วก็อันนี้สิเป็นชุด ชุดสงกรานต์พี่น้อง มีแต่ชุดงามๆ นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะ ชุดหนึ่งแล้วก็นี่อันนี้เป็นชุดสิบสองค่ะ หลายมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ส่งมาให้เพิ่น ส่งมาให้เพิ่นแบบหลายเลยมื้อนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดแดงแดงค่ะ งามบ่พี่น้อง เอาชุดมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งอีกล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อมะกะแลงสงกรานต์
ถ่ายคลิปบ่ จ้าไปเงินค่าซักผ้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสิคุย
สิบ่ได้ซักให้อีกเลยบัดนี้
เดี๋ยวสิคุยนำอยู่ คิดฮอด
ได้
โอ้ย มันหนีจากกันเนาะ นี่ก็จะเป็นชุดสีลุงเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะโปงแดง หลายพี่น้องมื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ นี่ก็สิเป็นชุดอีกชุดหนึ่ง น่ารักน่ารักเนาะค่ะ หลายพี่น้องมื้อนี้ หลายแฮง นี่ก็สิเป็นอีกชุดหนึ่งชุดใหม่เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นชุดใหม่หมด กะ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะ แม่ต้อยก็ซักมื้อเช้า อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้สีเหลืองแฮงงามเลยค่ะ อันนี้สิเป็นชุดใหญ่แหน่จักหน่อย เพราะว่าช่วงใหญ่ ช่วงใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้อิหยังบั่นสตรอเบอรี่พี่น้อง อันนี้ก็ชุดใหม่เนาะค่ะ แม่ต้อยก็สิรีวิวให้เบิ่งมีแต่ชุดงามๆแม่ต้อยซักมื้อเช้า อันนี้ก็จะเป็นชุดอิหยังล่ะนี่ชุดนางฟ้าหรือชุดอิหยังแม่ต้อยก็เอิ้นบ่ถูก ค่ะ เป็นชุดใหม่หมดเนาะค่ะ อันนี้แฮงงามค่ะ อันนี้สิเป็นไหมพรมสีแดงค่ะ ตัวนี้ไหมพรมสีแดงก็จะมีหมวกนำใส่นอหมวกเพิ่นเนาะ ตัวนี้ก็จะจะมีหมวกนำเนาะค่ะ จะมีหมวก มีหมวก แล้วก็มีรองเท้านำค่ะ ชุดนี้ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็น โบผูกผมเนาะค่ะ โบผูกผมน้อง อันนี้ก็จะเป็นชุดสีแดงชุดสุดท้ายค่ะ ได้พี่น้อง งามบ่ แม่ต้อยเทิงซักไปเทิงคันแข้วไปพี่น้องเอ้ย มีแต่ชุดมีแต่ชุดใหม่หมดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนี่ยแม่ต้อยก็สิรีวิวให้เบิ่ง รีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าชุดน้องงามน่ารักขนาดใดบัดนี้ก็ แม่ต้อยก็สิตากแห้งแล้วแม่ต้อยก็สิเก็บขึ้นไปพับไว้แล้วก็ไปแขวนไว้เทิงตู้เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าน้อง ที่แม่ต้อย รีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ยชุดชุดเหลืองนี่แฮงงามพี่น้อง ชุดเหลือง แล้วก็ชุดสงกรานต์ นี่ค่ะพี่น้องสิอยู่ประมาณนี้ นี่ค่ะ แต่ชุดงามๆค่ะพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดหยังเฮ็ดให้แต่ชุดให้เบิ่งอันนี้อันนี้ชุดสำหรับใส่ ยามยามหน้าร้อนเนาะค่ะจะเป็นผ้าบางๆงามค่ะแต่ก็จะมีเสื้อกับเป็นกางเกงพร้อมแม่ต้อยก็สิห้อยคู่กันไว้จั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าเวลาเอาไปใส่ให้น้องจั่งหา หาง่ายค่ะจั่งหาบ่ยาก ค่ะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สีแดง สีแดงส่วนมากสีแดงนี่สิหลายหลายพี่น้อง อันนี้ชุดนี้ก็น่ารัก เป็นเสื้อมักกะแลงบ้านเราเอิ้นเสื้อมักกะแลงเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่ว่าเก็บผ้าน้องแล้วเนาะค่ะแม่ต้อยก็สิมาเฮ็ดงานบ้านทั่วไปเนาะค่ะก็สิมา ไอ้ ที่ว่าเราอั่น เก็บผ้าแล้ว บัดนี้ก็สิมาล้างถ้วยแล้วเนาะค่ะเนาะ ล้างถ้วย อยู่ในครัวค่ะ นี่ล่ะค่ะก็สิเป็น ชีวิตประจำวันของแม่ต้อย อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ต้อยก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเราก็เป็นแม่บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเราเฮ็ดงานของเรา ไป เก็บผ้าเก็บหยังแล้วแม่ต้อยก็สิมาหาล้างถ้วยล้างจานดวงสีละพี่น้อง ล้างถ้วยล้างจานแล้วแล้วก็ไปพักผ่อนจังซี่เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นเวียกของแม่ต้อยอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นเวียกของแม่ต้อยอยู่ประมาณนี้ค่ะ ค่ะที่นี่ก็ แม่ต้อยก็ล้างถ้วยแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเก็บผ้าน้องไปพับไว้แล้วก็สิมาเฮ็ดงานบ้านคือมีถ้วยล้างก็ล้างถ้วยล้างหยังไปตามงานบ้านล่ะค่ะพี่น้อง ก็ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เพราะว่า แม่ต้อยก็สิลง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 ให้พี่น้องเบิ่ง ทุกเช้าทุกแลงยามเช้าแม่ต้อยก็สิไป ให้อาหารน้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามแม่ต้อย เป็นกำลังใจแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจแม่ต้อย ค่ะแม่ต้อยก็ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจแม่ต้อยแล้วก็ติดตามแม่ต้อยเนาะค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะที่บ่ลืมแม่ต้อยค่ะหลังจากนี้ไปก็แม่ต้อยก็สิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ บัดคลิปหน้า มื้ออื่นแม่ต้อยสิเฮ็ดหยังแม่ต้อยก็สิมา เฮ็ดให้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ว่าตาบ่เบื่อแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ